กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะกับช่วงนี้โอ้โหบางกอกตอนนี้นะคะเราอยู่ในบรรยากาศของปีที่หกค่ะฤดูหนาวรอบแรกนะคะค้นหาโรงเรียนที่ห้าเพื่อเข้ารอบแปดทีมค่ะซึ่งโรงเรียนที่มาในวันนี้นะคะเป็นโรงเรียนที่มาจากจังหวัดน้องใหม่
โอ้โหบางกอก จังหวัดอะไรครับเนี่ย
จังหวัดบึงกาฬค่ะ
โอ้ที่ว่าเขาไม่ใหม่เพราะเขามาครั้งที่สามในรายการเราแล้วนี่
ใช่อโนคงเคยเห็นนะคะแล้วก็ดีที่สุดเขาทำได้นะคะคือรอบแปดทีม
อ่าฮะ น่าติดตามทีเดียวเชียวนะครับ
ค่ะแล้วเขาเคยมาแล้วด้วยนะคะนั่นก็คือโรงเรียนบึงกาฬนั่นเอง
อีกโรงเรียนครับอันนี้น้องใหม่จริงๆเลยคุณผู้ชมครับมาจากจังหวัดเชียงใหม่ครับโรงเรียนหอพระมาครั้งแรก
ค่ะ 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 อ่า
ชื่อดีซะด้วยหอพระ
ค่ะ
แต่ไม่รู้วันนี้หอพระจากเชียงใหม่เตรียมอะไรมา
อืม ถ้าอยากรู้นะคะต้องไปพบกับเขาค่ะในช่วงนี้เลยโอ้โหบางกอก
โอ้โหบางกอก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับหมู่เฮานะครับวงในจุลทุ่ง เอช พี Combo นะครับโรงเรียนหอพระจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ครับผม
เนื่องจากการแข่งขันของเรานะครับเป็นการแข่งขันโดยใช้เพลงทหารนะครับผมจึงมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับที่จะซ้อมแดนเซอร์ให้เหมือนทหารจริงๆนะครับเดี๋ยวเราลองไปพอกันเลยแล้วกันนะครับ
เชิญครับ
แดนเซอร์จัดแถว จัดแถว จัดแถว
โอ้โหอันนี้วงดนตรีลูกทุ่งหรือว่าค่ายทหารกันแน่ครับน้อง
ต่อยเตยต่อยขวา
โอ้มีออกลีลาแม่ไม้มวยไทยด้วยนะครับเนี่ย
กินตับ
อ้าว ตับแม่สงสัยน้องๆชอบกินตับครับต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 ับ
ชี้ขา
โอ้ดูครับนี่หน้าน้องคนนี้ครับเขาให้ฉีกขาครับไม่ใช่อ้าปาก เป็นทหารก็ต้องอดทนแบบนี้แหละครับน้องๆ
เป็นจะได้พ้องครับการฝึกซ้อมของเขานะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราโรงเรียนหอผ้าด้วยนะครับขอบคุณคร
สู้ๆนะครับอ้าวไปดูค่ายทหารเอ้ยไปดูโรงเรียนต่อไปเลยครับ
ับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะฉันเป็นตัวแทนของโรงเรียนบึงกาฬอำเภอบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนะคะเป็น
ครับ
จังหวัดน้องใหม่เลยนะคะ จังหวัดที่ เจ็ดสิบเจ็ด ของประเทศไทยใหม่จริง ๆ ค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนนะคะ จะพาไปดูโรงเรียนของเราว่ากำลังเตรียมตัวกันไปถึงไหนแล้วไปกันเลยค่ะ
อ้าวตามเขาไปเลยครับ
วิ่งนักร้องทำไมวันนี้หล่อจังเลยอะคะ หล่อจังเลย
เป็นเรื่องปกติครับ
ไม่ค่อยเลยนะครับน้องหลีถัง
เอาพี่คะทำอะไรอยู่คะ
อ้าวมีตกใจครับตกใจใครกันแน่ล่ะครับ
ว่าช่างแต่งหน้าจะสวยกว่าแดนเซอร์อีกนะเนี่ย
มันเป็นธรรมดาค่ะแบบสไตล์ดีไซน์
เอาค่ะ
and
อ๋อเหรอครับน้องครับอมอะไรอยู่ในปากหรือเปล่านั่นครับ
ก็ขอกำลังแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องทั่วประเทศด้วยนะคะ สามสี่ฉันทำได้ คุณทำได้ เราทำได้ โอ้เย เย้
ยังไงก็สู้ๆนะครับน้องๆทำได้อยู่แล้วแต่ตอนนี้